อ่า นี่ฮะ แวะมากินลุงเล็กอีกแล้ววันนี้ อ่า
<laughs> อร่อยอันนี้อร่อย
มาทุกรอบต้องกินทุกรอบ ของดีดอนสักสุราษฎร์นะครับผมแหมสี่สิบกว่าปี ไม่มียุบ
เตาเนี่ยเหรอ
เออ ไม่มียุบ ไม่มีผุเลย
ไม่ยุบเลย
สี่สิบปีแล้ว นี่ อยากให้ดูลุงรูปนี้นี่ นี่กล้องซูมไปหน่อย
อ๋อ
รูปนี้นี่ เป็นไง มาก่อนการเลยนะลุงแต่
มาก่อน
ทำอะไรอ่ะดูกัญชา
เดี๋ยวนี้เป่าคุยเป่าคุย
เดี๋ยวนี้หยุดหมดแล้วหยุดหมดแล้วไม่มีอะไร
ครีมเนี่ยทีเด็ดเลยเนี่ย อ๋อ กินสักทัพพีนะ นั่งซดอย่างเงี้ย นี่นี่เป็นไง วิปครีมก็สู้ไม่ได้นะอย่างเงี้ย ครีมขนมเบื้อง ครีมอะไรลุงทำเอง ตำนานนะเนี่ย ตำนานตั้งแต่สงขลา ยันสุราษฎร์เนี่ย
เดี๋ยวได้เจอกันหลายวันลาถ้าถ้าถ้ากลับมาบ้าน
โอ้ยหลายวันครับลุง ใช่เนี่ย <laughs>
มาตั้งตั้งง่าย
ต้องกลับมาซื้อแล้ว
กลับมาทีละ
ซื้อไส้เปล่าเหรอ
ทีนั่งเอาแต่แซ่บเราอย่างเดียวเลยตามคลิป
ไง ได้อร่อยต้องเดินกลับมาซื้อใหม่
<laughs> ไม่เคยกินดีอย่างนี้
ใช่ไหม ผมบอกแล้วไม่มีใครเคยกินอย่างนี้หรอก ลุงเล็กไปเนี่ย เฉาะเองสดๆ เฉาะกันสดๆ ขูดกันสดๆ
กินเลย
ไม่เอาลูก ไม่เอาไม่เอา เอาขูดกันสดๆ นี่
ขอให้มาเถอะ
ขูดกันสดๆ ไส้ อืม
ให้แกตีครีมมาส่งกรุงเทพไหม
โอ้
ฮะ
หม้อนี้ทั้งหม้อเนาะ นั่งซดอย่างเงี้ย
เบาหวาน
แรงแรง โอ้ยเมื่อก่อนสามสิบโล
น้ำคั่วไม่ลง เนี่ยทีเด็ดเลย
เอาไปลงเยอะเดี๋ยวเขาหาว่าลุงจ้างโปรโมท
เออ
ดูไส้ มะพร้าว อันนี้ทีเด็ดเลย อืม อร่อยเหมือนเดิม อร่อยมาก ไป ไปครับลุง เดี๋ยวแวะมาใหม่ครับ ครับผม อืม